หลวงพ่อเจ้าคะ ผู้ที่บรรลุนิพพานแล้ว เขายังคงมีอยู่ หรือว่าสูญสิ้นไปเจ้าคะ
วาสนา คำถามนี้เป็นคำถามที่ยากยิ่ง แม้เทวดาและมนุษย์ยังถกเถียงกันอยู่เนืองๆ แต่หากเข้าใจให้ถูก จะเห็นได้ว่า ไม่มีใครอยู่ และไม่มีใครสูญ
ไม่มีใครอยู่ และก็ไม่มีใครสูญ ลูกยังตามไม่ทันเจ้าค่ะ
เพราะคำว่าอยู่และสูญเป็นถ้อยคำที่อิงกับความเป็นตัวตน ในนิพพานนั้นไม่มีตัวตนให้กล่าวถึง จึงไม่อาจกล่าวได้ว่ายังอยู่หรือสูญไป อุปมาอุปไมยห้าประการ เหมือนเปลวไฟดับลง จะถามว่าไฟนั้นไปอยู่ที่ใด ก็ไม่มีคำตอบ เพราะไฟไม่ได้ไป แต่ดับด้วยเหตุปัจจัยสิ้นไป เหมือนแม่น้ำไหลลงทะเล จะถามว่าแม่น้ำอยู่ที่ใด ก็ไม่มีคำตอบแน่ชัด เพราะชื่อว่าแม่น้ำก็หมดไป กลายเป็นทะเลอันเดียวกัน เหมือนเสียงที่ขาดไปกลางอากาศ จะตามหาเสียงนั้นก็ไม่อาจพบ เพราะเสียงไม่ใช่สิ่งที่ตั้งอยู่ได้ถาวร เหมือนคนตื่นจากความฝัน จะถามว่าเขาอยู่ในฝันต่อหรือไม่ ก็ไม่มีความหมาย เพราะเขาตื่นแล้วจากสิ่งสมมุตินั้น เหมือนเงาที่เกิดจากร่าง เมื่อไม่มีแสง เงาก็หาย มิใช่ว่าเงาถูกฆ่า หรือเงาสูญไป แต่เงานั้นไม่มีเหตุให้เกิดอีกต่อไป
ถ้าเช่นนั้น ผู้บรรลุนิพพานก็คือผู้ที่พ้นไปจากการมีตัวตนใช่ไหมเจ้าคะ
ถูกต้องแล้ววาสนา นิพพานไม่ใช่ภพไม่ใช่ที่อยู่ แต่เป็นความสิ้นเชื้อแห่งการเกิด ไม่มีผู้เกิดใหม่ ไม่มีผู้ตายอีกต่อไป
ลูกเคยเข้าใจผิดว่า นิพพานคือที่อยู่ของดวงวิญญาณบริสุทธิ์
ความเข้าใจเช่นนั้นยังอยู่ในกรอบของอัตตา นิพพานไม่มีดวงวิญญาณ ไม่มีผู้ใดเป็นเจ้าของ ไม่มีภพภูมิ ไม่มีชาติ ไม่มีวันคืน มีเพียงสภาพที่สงบ ดับ เย็น เป็นอมตะเท่านั้น
ขอบพระคุณหลวงพ่อมากเจ้าค่ะ ธรรมะข้อนี้ลึกมากนัก แต่ลูกจะเพียรภาวนาให้เห็นตามจริงให้ได้
ดีแล้ววาสนา ธรรมะบางข้อฟังเพียงอย่างเดียวไม่พอ ต้องอาศัยการปฏิบัติเพื่อให้รู้โดยตนเอง เมื่อถึงวันนั้น แม้จะไม่มีคำพูดใดอธิบายได้ แต่ใจก็จะรู้แจ้งว่าคำถามนี้ไม่มีความจำเป็นอีกต่อไป